ไปกำลัง
อ่ะแม่
ว่าตำลาวคือไม่ใส่ปลาร้าหรอก
นี่ห่อใส่แล้ว
เพิ่งรู้นะนี่
ฮะ
เรากำลังเดินทางไปศรีสะเกษอันนี้
ว่าตำลาวไม่ใส่ปลาร้า
ตำลาวก็แบบนี้ถ้าตำไม่ใส่ปู
ก็คือเฮาหิวเข่าวเฮาเลยจอดกินเข่าวพี่น้อง
เออ
ใช่ถ้าตำลาวก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
มากินเข่าวน้ำกันจ้า
ไม่ยังกินนะแม่
แจ่วบองไหมน้อง
คือ
แจ่วบอง
พี่น้องเลยเนี่ย
โอ้ย
แล้วคุณหมอจิ้ม
ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมินะครับ หิวเข่าวกินหยังกับบ่แล้วค่ะ คือแจ่วบองแม่หน่อง
อ่า
แซ่บหลาย อยู่บ้าน
บอกเลยนะ
เบิงเบิงเบิงคุณนะ
อยู่บ้านกินกับข้าวข้าวเหนียวทุกวัน
สิมาอั่น
แฟนไปด้านนู้น
กินหยังสิมาว่าเอาใจกันให้หยัง
อืม
บ่ได้แซ่บปานนั้นหรอกพี่น้องเจ้าบอง
อืมอืม
หิวข้าวซื่อๆนี่ล่ะ
มาเป็นพุ่งเกแล้วคุณนะ
ป้อนหน่อยค่ะป้อนป้อนกันหน่อยได้ไหมป้อนกันให้ FC เห็นหน่อย
บ่
นั่นไงเอาได้ได้
เอาเอาไปเทพี่มานะ
กินอย่างนี้
ก่อนแน่
อย่าไปให้อินสินค้าคนมันนั่น
เอากินให้แน่กินให้แน่กินให้แน่จ้ะเอากิน
เร็วเร็วเร็วแต่นี่เราเพิ่งเอาเอออยากเห็นดิ
ฉันไม่ชอบแจ่วบองแม่หน่องมันไม่อร่อยเธอ
ให้แน่ เอ
ไม่อร่อยโอ้ย
อ
อี
นะ
อี
แซ่บบ้า
ก็สะอ่อนเนาะแม่
เข้มครับ
ก็จะเขินอยู่ด้วยล่ะ
เงือก
ละอ่อน
เออ
จริง ๆ อยู่บ้านก็จะอย่างนี้แหล้วหนูอะ
พี่
เงียน
นี่นะครับแจ่วบองแม่หน่องนะครับ
อืม
แซ่บดี
ขาดบ่ได้
ขาดว่าได้
สมมุตินี่ไปใส่มาใส่ต้องติดรถ
จีนรถเลย
อยู่ท้องนะแม่
ที่แม่นเพิ่นได้อั่นมาขายของไก่ครับ
กระปุกเดียวเอาอยู่ นี่ไปต่างประเทศนี่เอาเอาไปแบบนี้นี่คือรอด
กระปุกเดียวเอาอยู่
ใช่
เลยนะ
แม่นกเอาไปสองกระปุก
เออ
ไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ
ใช่
พกไปสักกระปุกหนึ่งนี่คือ
เพราะว่าบางทีมันไปหากับข้าวที่ที่ถูกปากเราไม่ได้ไง
นั่นแหละบอกไอ้เจลาติดกระปุกไว้ ติดรถไว้
ขาดปลาแดกบองมาได้แล้วพี่น้องนะ
แม่บอกสูตรได้ไหมบอกสูตรได้ไหมจะบอง
บอกตรวจ
เอาเถอะ
ได้
ว่าทำไมถึงเค็ม
เอา
ใส่อะไร ตำแตงนะคะตำแตงจ้ะ
เอาแม่ห้าเจอกัน
ตำแตง
เดินทางต่อ กินข้าวเสร็จเดินทางต่อ บ๊ายบ
เอาตำแตงให้สั่ง
เดี๋ยว
าย
ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตำแตงใครได้สั่งตำแตงไหม
เวลาเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราจะเดินทางต่อนะคะทุกคน พี่น้องมื้อนี้กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษกับลูกชายใหญ่กับคุณหมอกรวินด้วยนะคะ
ครับ
บัดนี้กำลังล่อกาแฟในช่วงล่อกาแฟแม่น้องก็เลย มีของมาให้คุณหมอ ชิมให้หน่อยว่ามันอร่อยไหมชิมให้หน่อยค่ะ อันนี้เขาเอิญว่า
อืมข้าวตังใช่ไหมครับ
ข้าวตังอยากจะให้ชิม
กลิ่นกลิ่นหอมมากเลยครับ
อยากให้ชิมแบบว่า เอาแบบว่าตาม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 ความจริงนะว่าแสบหรือว่าแสบเอาชิมให้แม่หน่อยจ้า
กรอบมากเลยครับ กรอบ
เอ้ยไปพวกเรา
เบิ่ง
กรอบแล้วก็อร่อยมาก อันนี้
อร่อยไหมคะ
ข้าวตังที่อร่อยที่สุดเท่าที่กินมา
อุ้ ยสุด
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ่าอ่าให้คุณหมอพูดหน่อย
หนึ่งมันกรอบแล้วก็มันหอมด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปกติมันจะมีเส้นๆอะไรเยอะแยะมากมายแต่อันนี้
ใช่ อันนี้เป็นรสดั้งเดิม
แต่อันนี้คือกินเข้าไปแล้วมัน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 รสชาติมันกรอบมัน ไม่หวานเกินไป
ไม่หวานเกินไปพอดี
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมาก
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมากเป็นไงลูกชาย
ลองให้พ่อนี่รีวิวอ่ะ
ก็อร่อย
เอาบอกว่าเต็มปากแหม
มันก็แซ่บอยู่ในขนาดแซ่บก็คือแซ่บ
แซ่บกับซื้อแซ่
ไม่อร่อยจริง
แต่แต่เสียไปบอกว่าอร่อยเขาจะซื้อกินไปบอกว่าเป็นพี่น้อง
บ
แซ่บแม่
แซ่บ
มันก็แซ่บอยู่ เออซื้อมากินเด้อ
จ้า
ถ้าผู้ใดมาเขาตรงเขาตังอะนะ
ผู้ใดมาเขาตรงกับตามพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะจ๊ะแล้วก็มีบางขายที่ร้านไก่หมุนละมุนลิ้นด้วยนะคะ
อีกแล้วตี อีกแล้วตี
อีกแล้วจ้า
ขายอย่างเนาะ
อีกแล้วจ้า
อาทิตย์หน้าวันนี้ ผมมากินยากจ้ะมันก็จะอ้วนพอดีตัวนี้
อ้วนคัก
นะฮะ หาเดซิมแต่เนี้ยกินมาเงี้ยน่องแล้วมื้อนี้มื้อหนึงมื้อหนึง
แมน โอเคค่ะ
ครับแต่พี่แมวกลัวครับ
บอสรถกลัวไหม
ไม่กลัว
ใช่ใช่
ดีเหมือนกันนั่นแหละพี่แมวจะไม่ต้องไอ้นี่ด้วยเพราะว่าพวกฉันค้างอุบลต่อ
อ่า
เออไม่ต้องไปหรอก
แต่ก็ตำตำแหน่งที่เราไปมันอยู่ไกลอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ติดชายแดนไกลเลยศรีสะเกษไกลไหมล่ะ
ก็ติดชายแดนค่ะ ติดชายแดน
เขาเขาให้อยู่ห่างรัศมีกี่กิโลเมตรนะ
ไม่รู้อันนี้เขาก็ไปกัน
ไม่ไม่รู้แต่ว่าถ้าเขาเขาให้เราไปได้ก็คือไปคือแม่หน่อง่ไม่กลัวไงคือ
ใช
ใช่ แต่เราก็
ไม่รู้นะ เราคิดว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งอันนี้เบาจากใจเด้ เกิดมาชาติหนึ่งคือเราก็ถือว่าเราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีที่เราได้ทำก็เลยแบบ
ไม่กลัวเนาะ
ถ้าจะเป็นอะไรไม่กลัว ถ้าเป็นอะไรก็ก็ถือว่าเราเราเต็มที่กับชีวิตเราแล้ว
อืม ตายในหนาทีบอกแม่
เอาเราเต็มที่กับกับชีวิต
ใช่
ทำทำดีอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าจะเป็นอะไรก็ไม่ต้องกลัวเนาะคุณหมอเนาะ
ไม่กลัวครับไม่กลัว
แต่รู้ว่าเราไม่กลัวนะคะ
ไม่กลัวกลัวทำไม
ไม่กลัวจ้าไม่กลัวจ้า
ไม่กลัวครับ
อันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ